สบายดีพี่น้องสบายดี
ตอนที่ป่าดูตอนที่ป่าลุง
สบายดี โอ้ยบ่เห็น
ป่า
สบายดีพี่น้องบ่สุ
บังซับ
ตอนที่ป่าลุง
ขุสุคนเด้อ วันนี้ครอบครัวสาวสุปรีสิไปบุญวันนี้
เต็มรถอายะเลย
ก็จะ เต็มรถอะไรเงี้ย
ก็สิเต้นเต้นเต้นจักหน่อย
รถจะรถหน่อยพ่อจนมาที่จะชอบชอบ
ไม่ได้นั่งตักกัน
สาวแทนรถสาวแทนลงมาก็ได้ขี่รถสาวแทนขึ้นเมื่อ
เด็กไทยไปเที่ยวบุญ
ซูเปอร์โซเปอร์เห็นหนาโซเปอร์อยู่ปะสูอ้ายโซเปอร์คนหล่อ เคยดำขับรถ
กาดตะวัน
หาดตะวันพี่น้องหาดตะวัน
ตะวันมันไปน้ำ
แต่ว่าเดี๋ยวไปมันล้ม
มัน วันนี้คืออันบรรยากาศมันหนาวแห้งอะนะมันหนาวมันลมก็เลยอัน ไม่ใหญ่แล้วเลยบ่ใหายตอนนอกตะวันไปนำ
โอ้ยสมัครเต้นแท้
จ้า
ตะวันเลยบ่ได้ไปกินฮอดอยู่สิบ่ได้ไป
โดด โดดเต้าบนนี่นะ
ฮะ
น้ำเบิ่งนั่นเบิ่งนี่
โดดเต้าบน
เออ
น้ำหมก
อาโดดเต้า
ไปบุญบันโพนมันสิเป็นจังไดล่ะเดี๋ยวนี้นะจะว่าเขาเจ้าเก็บเบิดปลาหาจักเครื่องขาย ลมกระดอกกระเดีย ลมบ่ไปเบิดแล้วบ่จัก
มีบุญละล้มแล้วนะ
บรรยากาศก็คือสีลมๆหนาวๆสั่งเป็น
มีบุญละล้มแล้ว
ได้ก็อยากจนมาสู่
ว่าไปก่อนกับมาเลยเนาะ
เขาจะมาบ่ได้
จักแม่นหรือบ่
ซุมพี่บอยแล้วก็ไปฮอดแล้วแล้วโทรมานะฮอด ซุมเฮาบ่ทันนะ ฮะก็ขึ้นแต่ก้นมัน กลับไป
เดี๋ยวกันไหม
ใกล้เติบเนาะสิฮอดเนาะ
อืม
เทพไทยนะไปใช้ไปกันและเทพไทยคนหล่อ
ไปกับรถติดแอร์พี่น้องเอ้ยสบายเลยแอร์เฮาสบายเลย
แย่สุด
แอร์ธรรมชาติ
แอร์กะ แอร์ธรรมชาติ
ของเมาแอร์สดๆเลย ครับ
ก็ดีได้มันบ่เมา
แอร์
ไม่ว่าบ่มีได้
เจ้าเลย
เมาอะไรหมอนี่วะ
นะ
รถเมาแล้ว
เมาอะไรเพิ่นวะเมาอะไรบ่
ไอ้ตะวันว่าน่าจะนั่งข้างนอกทั้งอัน
บ่ได้กินเบียร์กับเมามื้อน่ะเพิ่นกัน
หลัง ไทยบ่ได้กินเบียร์ก็เมา นะซ่อนมาได้คือตะวันตะวันขี่
บ่ได้กินเบียร์กับเมา
แต่ว่ามันเห็นสิเมาเด้
ตะวันเฮ็ดสิเมาเด้นั่งคอกมอกคอกมอกอยู่
ยืนนะบ่ได้นั่งยืนเอา
เออยืน
ลูกสาวเต้า
ปีนซ้ายปีนขวามันน่ะ
ไปก็ยังสิได้ลงหาน้องตะวันอีกเลยเอ้า
มันขี่คู่มือ
โอ้บอกคำแบบก้อนบัวมา ลมครับ
เมาเลยสบลูก
พี่น่ะลูกก่อนหัวมันอีก
มานั่นสิไปอยู่น้ำป่าลุง เพ่งกะขี่ยนต์โอ้
คนละสี่ดุน
สิไปอยู่น้ำลุง
ขอยอยากขี่ ขอยอยากขี่ยนต์มึงแนะ
บอกคุณลุงซื้อรถให้แน่ไหม ผมมีรถขี่ไปบุญเนี่ย ให้คุณลุงซื้อกระบะให้แน่ แน่เฮียเลย
เฮ้ย ใส่เป็นตาเท
ตาเฮียเลย
ใส่ลูก
ไทยแม่
ใส่ให้แน่
อ่ะ
ป้าโถ
บ้านก็ได้หาย
นะ
ป้าดธรรมเทเดี๋ยวว่า
อ่าสุดยอดเลย โอ้วัดสรพงษ์ซาตรีเลย
คนมันเท่เนาะ
สรพงษ์หรือสถิตเนาะ
เป็นสิบ่เมาโลดคักประมาณนี้
เป็นอะไรเท่ไทยขากบ่ลูก ขากกระไซลูก
ไปโอเคไปเจอกันอยู่บุญพี่น้อง ไป
เฮ้ยแม่เดี๋ยวเขาไป ลงมาไป
เดี๋ยวพอว่ารอสักก่อน
มาเกิดผู้เฒ่าเลยสู้อีผ้า
เกือบบ่เฒ่า
มาฮอดแล้วใจพี่น้อง
กูได้ท่วงนะ
เทศไทยหัวเจ้าค่อยเกิดผู้เฒ่า
เกือบพุทธเออเกือบพุทธ
ประเทศไทยเลาะบนพี่น้อง
หัวเจ้าหอดคล้องอันผู้เฒ่าคล้องผู้หนุ่ม
อืม อืม โอ้ของ
รองานยามหนาว
เครื่องขายหลาย เงินซื้อหักบ่หลาย
เกิดว่ามาบ้านน้ำเบิ่งเกิด โอ้ถ้าได้เกิดมาใบนี่
แสนหกสิบ เออมึงดู
แบบนี้บ่ต้องเอากระยะ
โอ้
หักมันก็ดีอยู่แบบนี้
เส้นหาก็ได้
งามได้แบบ
แบบนี้แล้วเขาใส่ไปของคุณ
เลือกเบิ้งเลือกเบิ้งเดี๋ยวลูกเบิ้งเกิบให้แม่หาก่อนลูก
อย่าพานี่นี่บังเกิดผ้าใบก่อนนี่
เออ
แสนหา แสนหาสามร้อย
เอา บ่ดื้อเด้บ่ดื้อเด้พ่อบ่พา
เพื่อนนะเนาะบ่ลอกได้เราอะ
<laughs> ผู้จักจะตอบบ่ได้ โอ้
ไปเลยไม่ลงไปหาเบิ่งมันไม่เกิดไปไปหาเบิ่งไป
มันบ่งามมันบ่มี รถโทรเขาก็ขาย
บ่บ่บ่เอาแนวมันใหญ่นะ
ว่าก็ป่าลุงไปหกเราบอกเราสิซื้อให้เราสิพามาให้
เอาหยังจะสิเอาหยัง โอ้ย สอระบาด มันบ่มีแนวลิ้นลูกเจ้าลิ้นบ่เป็นดอกอันนี้นะ บ่มีเงินเอาดอกมันแพงลูก มันแพง มันแพงมันแพงลูกมันนี่นะ
ซื้อสิบห้าพันนะ ของปลอม
เอาคำมันอยากเอาก็เอา โอ้ยเทศไทยนะอันยึงกับเบิ่งดู
ยังบ่ได้นั่นได้
แกซื้อแล้วกิน
นี่
ป้านั่นน่ะบอกแม่บ่บอกเอา
เออ พอได้ป่ะนี่นะ เห็นบ่ <laughs> โอ้ยหมอนี่
หิวเขา
แพง อานางฟ้าเพิ่นเอาไปเอา
พอดี
ไอ้น้องเกิบ
ตอนนั้น
พอดีบ่
เกิบดูที่ไทยเจ้าเห็ดเบิ่งดูลูกบิดนะ
เอานี่นี่นี่
เออ
บักกี้เดี๋ยวมันเฮ็ดได้เฉย
เอออันเดียวกันหั่นแหละ
เส้นสาม
น่ะเราขายแสนสามค่ะเอ้ยเขาต่อเราแสนสามเหมือนเราบ่ให้เฮา
จาก
ใช่ใช่มาคำเห็นดู เอาจุ๊บเจ้าของไปซื้อหมองเดียวเนาะซื้อหมองเดียวก็ได้ราคารถเลย
เออก็ว่าสั้นละย่างอะไรว่าไปหันบัดไป
เออมันพอดีแหละนั่นนะ
ก็ซื้อสองคู่แล้วรถไถเส้น
เอานะ
เออ
สี่เอาคู่หนึ่งแล้วรถเส้นหาได้
โอ้
เจ้าว่าว่าสองคู่
บ่เดียวนี่แหละ เอาอยู่หันเราก็หายแสนสี่คือกัน
มันบ่คือกัน มันอยู่รุ่นคือกัน เนี่ยแบบนี้เส้นสี่นี่ ถ้าว่าเจ้าว่าเอาสองคู่รถไถเส้น
เลือกเกิบพี่น้อง
โอ้ยรุดนี่เด้
เกิบไว้เกิบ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 
เอาคู่เดียว ก็จะว่า เข้าไปหาแล้วมีแต่ตัวบ่เขาบ่มัก
เอาได้น้ำชุดใหญ่โคตรมัน
ว่าจะเอาสองคู่รถไฟเซ็นซี่เราจะว่าจะเอาสองคู่
เบิ่งเด้อให้มันอยู่เบอร์เดียวกันได้ไปเมื่อเบอร์สี่เบอร์ห้าน่ะ
นี่
เบิ่งแล้วแล้วแล้ว
ตายได้
แต่คนละครึ่ง
นี่ มาเมาเกือบผ้าใบ
ให้เบอร์ละเครื่องน่ะตายโลด เบอร์เดียวกันด้วยนะ
เทปไทยหลีดยังเทปไทย
เออพอดีละพ่อ เบิ่งเบอร์มันดูพอดีตีนบ่ ฮะรวมหรือพอดี ก็ถอนง่ายเด็ดมุดโลด
วันนี้เดี๋ยวเบอร์สี่สิบ
พอดีใช้ง่ายแบบนี้เนาะ เอา
เซนสี่
พอดีบ่
พอดี
เบิ่งหาเบอร์พี่จ้ะ
เบอร์สี่สิบเลย
มันใช้ง่าย
เบอร์สี่สิบหก
แม่
สามสิบเก้ามีบ่
นี่ได้สักใช้เบอร์ โอ้วันนี้นี่นะ
อ่ายัง ฮะ
โอ้วันเป็นไร
โอ้มันไปใจตัวนั้นน่ะสีดำน่ะ
สีนั่นเลยบอกเกิดพูดมาได้
แม่นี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 ่
สีขาว
อ่าใหญ่กว่าตีนเจ้าเฮ้ยเออ
อ้าวแม่นี่แห้งว่ะ
โอ้ยตีนเจ้าหน่อยๆหนึ่ง
มีเบอร์เดียวนี้
แม่เบอร์สามเก้าหน่อย
สามเก้าสมอนี่นะ
อ้าวเริ่มเบอร์สี่สิบ
สามสิบเก้านะพอดีนะ
มันบ่มีแบบนี้มันบ่มีเบอร์สามเก้าแบบนี้
สีนี่เด้สีนี่เด้
แบบนี้คือบ่มีใช่บ่
เท่าไรตัวนั้นนะ
เก้าสิบห้าพัน
เอาวะเออเอาไปเป็นเมียพ่อคือเจ้านะ
มีโอมีชายเก้าสิบห้า
ใส่บังดูหาคันมีสามเก้านั่นมันใหญ่โพดอันนี้นั่น มันสีแดงเห็นแต่เกิบนะติ๊
ใช้ลีเป็นมันลูกเบ็ดน่ะคนน้ำเมื่อยเอา
ใส่ดูใส่บังดูแบบนั้นแล้วงามนะ
วัน เรียนดู
ง่ายดีแล้วเนาะจุบๆไปโลด
เรียนดูเลยค่ะ
ลิ้นบ่เป็น
เจ้าผู้บ่มักใส่สนมันนั่นแบบนั้นแล้ว
ต้องเรียนใจ
ใส่หายาให้คอยเบิ่งดู
ได้พอดี
ต้องเรียนในใจ
ใส่ยับออกไปดูให้คอยเบิ่งดู
แม่มาบังเบอร์พ่อแม่มาเบอร์สามเก้าเบอร์สี่สิบเอ้ยตัวน่ะฮะ
เบอร์สี่สิบเลย
สามสิบเก้ามันใส่ยากไปมาลองมาดูสามเก้าเนาะ
นี่สามสิบเก้าตัวนี้
เอาพอดีหันได้เอา
เพื่อมันงามเนาะ
เออพอดี เออ
เอาเจ้าเจ้าจะไปลงคู่เขา
ใส่เบอร์สองเนาะใส่เบอร์สองเนาะ
จำกันว่า
รวมปะ
โอ้ยมันเลื่อนกันหน่อยเดียวหนึ่ง
เอา
จะได้
เพื่อว่าอยากล้วงบัว
เอา
เอาเบอร์สี่สิบป่ะ
เอามันคือรวมหัว
ฮะ
ว้าว
สามสิบเก้า
เอาไปเลย
เอาใส่ลมๆมันก็ใส่ง่าย
รวมหัวเพราะว่า
โอ้ไทยลีลูกบิดอย่างเดียว
จะรู้ไหนเอาตัวได้จากสามแสนนะ
อันนี้รถไฟเจ้าเชนจีเด้
ตอนนี้เด้
เชนโฮ
ดูดูหอยมาด้วย
แสนหกบ่แสนหาก็ได้
น่ะ
เฮ้ยบ่ได้อันนี้ก็เข้ากับรถไฟเจ้าเชนจี
สลัดบ่พอลิ้นบ่เป็นเด้อ
ขาย
<laughs>
สองแสน
ใหญ่บ่มีบ่
ขอบเขียวกับขอบเขียวคือกันบ่
ให้มัน คือมาแต่ตอนทำอิฐ
สิบหายเลยเล่นไม่เป็น
นี่ไม่เป็นรถต้นนี้
สรุป
วานเช็คดูไปเบิ่งไปเบิ่งหมอลำโลกไปเบิ่ง
เบิดหนี้เท่าใด <laughs>
ลำวง จับดีดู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 ผู้ตัดต่อเอาดู
ตัวนี้ก็เท่าไรขาย
โอ้คนมาเลือกพี่น้องเอ้ย
ก็ได้อยู่
โอ้เทพไทยได้ส่งดิบ
มันแตกเลยลูกตัวนี้นะ
มันจะซบเขาว่าขาเจ้าหนุ่มก็ดิบแท้
ได้ ได้พอดีแต่มันขาด
อ่าไว้
แปดพันกีบ
ว่าซื้อเด้อเสื้อผ้าเด้อสิเด้อ
เออมันนักดิเธอก็อย่านั่งครับ
ว่าไว้ โอ้เอาเว้าดูให้เอื้อยเว้า นี่ขายเสื้อผ้า เว้า เอาปฏิอาย เปิดกล้องไปเพิ่นอายบ่านี่แล้วกันขายเสื้อผ้าบ่เป็นเสื้อผ้านะ เสื้อผ้าเด้อ โตละยี่สิบห้าพันกีบขายถูกๆโตงามๆเลยเด้อนี่
สองพันกีบสิบห้าพันกีบ
หยัง
ยายเรามาขายของเลยเราอยู่ใส่
เออ เออยายมาขายขนมบ่ อืม
เกิดเราผู้ที่สามพ่อแม่ลูกไม่ได้
ปาดอาหารเพียบเลย
ข้าวเหนียวด้วยนี่
อ่าทีมงานน้องการ
กินอะไรอันนี้นะ
อ้าว
กับคุณพ่อเพิ่น
สบายดีท่านผู้ชม
เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องมาฮอดพี่บอยแล้ว
อ่า
เอามาพี่
หล่อซอฟพี่น้อง
แป๊บนึงจะนอนจากเมือง
อ้าว ก็บอกว่าหมอบอกว่า ห้ามกินของหมักดอง
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่ของดอง
ซัมเมอร์ หมอ
ของต่ำ
ของในร้านนะเนี่ย
ของต่ำ
หมอ
กินได้
กับของย่อยง่ายก็เลยกิน
อ่า
เบิ้งในยัดใส่ในลูก
อ่าซื้อซื้อกัน
โอ้ยถือเอากัว
กันไข่ปรุงหน่อไม้เทพไทยนั่น
เห็นว่า
เขาที่ซื้อยังมากินจ้ะเฮา
นี่มันเจ็บ
ยังไม่ทันได้ได้แต่เสื้อผ้า
อึดบ่ อึดบ่ในงานมันบ่อึด
<laughs>
มีแต่ไก่กับไข่
ไข่กับปิ้งไข่เนาะ
เมื่อนี่นะไก่กับไข่หรอ
อันนั้น อาปื้อโทรมาบอกวัน
ฮะ
แน่
ขอหน่อยเด้อ
นะไอ้รถ
ยัง
ซื้อไข่ปรุงเออไข่ลูกเมื่อให้แน่
เอาเพิ่นเอาบริซื้อ
เพิ่นลืม
ไข่
เอาปื้อ
อาปื้อ
ถือจักพันบัดนี้
เออพื้มาวะ
ซื้อสามพัน
เออเออเออเอาลูก
เดี๋ยวปัจจะหาซื้อสิซื้อไข่แหละเมื่อกินนะ
สิไข่นั่นแหละบ้านเฮานะ
อืม
ลูกละ มีใหญ่สิใหญ่ต่างยับมา
เซ็กซาวพี่น้อง สาววิไสเสียงสวัสดิ์ สวัสดีอาจารย์นุเมก อาจารย์เป้า ดูป้าโธ่เบิ่งไอ้น้องทีมงานเฮา ครบทีมเลยเนาะ หักเหตุคือหนาวหลายโอ้ยบ่ได้หนาวจักดี ครบหน้าครบตาเลยไอ้น้องเฮา บ่แรงเต็มที่เนาะบ่แรงเนาะ ผู้สาวเป็นตลายเด้อบ่แรงเนี่ย เสียดายแต่มันหนาวสิบ่ได้เห็นขาวๆผู้สาวบันไดนะ <laughs> อากาศมันเย็นพี่เนาะเย็นเด้อมันค่ำมากก็เย็นเริ่มเย็นแล้วมื้อนี้นะ กำลังเซ็กซาว ทีมงานวิสัยเสียงสวรรค์พี่น้อง ระบบไฟแสงสีโอเสียงอลังการพี่น้อง เจอกันงานบุญคันตจารย์เพิ่นว่าวันที่หนึ่งเนาะ ปีใหม่พอดีพี่น้องสุดนี่แหละสุดใหญ่ จัดหนักจับเต็ม เสียงสวรรค์ อ่า
สุดใหญ่เนาะ คนว่าแต่จานได้นี่
แน่เนาะอืม เสพขึ้นแรกแรงพี่น้องตัดโพน
อีต้นลาว โอเคจ้าพี่น้องกลับไปเด้อแล้ว
ขี้วะ โอ้โอ้
พ่อแต่แนม
ไปลูกไปย่าง ว้ายไปโยนบ่วงเป็ดวะเนาะ มันค่ำเลยพี่น้อง
เดี๋ยวว่าคนน้อยบ่ได้มาน้ำมานะคนน้อยให้อยู่เฮือนนะนะพี่น้องก็เฝ้ามือ วันนี้บรรยากาศก็เป็นที่ลมๆหนาว
เฝ้า หนาวพี่น้องเอ้ยอากาศหนาว
ๆอากาศหนาวแล้วก็บ่ได้เอาได้น้อยมานะ
โอ้หมอลำก็มีพี่น้องทั้งมุมนะปัดติโต
มาบ่รับก็งามมาลี รถเฮาอยู่พวก
แต่ละคนเฮาอยู่โลดหันบ่ ไปไปตาอยู่โลดแล้ว เย็ดดนตรีพี่น้อง
สตาร์ทรถนะ
เต็มอายะคือเก่าพี่น้องกลับละเด้อ
แห้งไรเขาเก่าของเต็มรถ
สตาร์ทสตาร์ทรถยังบ่ฮู้ว่าเสียงสตาร์ท
โอ้ เอฟ ซี หมอลำกำลังเริ่มปูสาดพี่น้อง
บ่ได้ไปหาฮอดอันนั้นหมอลำซ้ำเฮาน่ะโพดโพมีแต่ซื้อของ
ทีหมอรำพี่น้องหมูแรงก็มีหมอลำเรื่อง
บ่ได้ไปหาหมู่ซ้ำไผมามื้อนี้เอดาวันบ่
จังว่าเข้ามาเอดาวันกลับมา
เอราวัณตัว โอ้ไม่เห็นเลยนะ
โอ้ยบ่ได้ไปหาหมู่ซ้ำ
แล้วก็เจ้าแต่งหน้า
เมื่อก็เด้อหมู่เอ้ย
หมอลำหมูแรง
บ่ได้มาหาซ้ำ
เออ
หมู่เจ้าอยู่
ยาก
ไปพี่น้อง
ดีบอก
เออ
โอเคจบตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อเมื่อก่อน
มีแต่หมู่หั่นแหละหักดอก